เพื่อนๆวันนี้นำธนบัตรสมัย ในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันใน รายละเอียดว่า มีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มจากด้านหน้านะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระพักตร์ ผินตรงนะครับ ก็คือมองตรงมานะครับ ทรงเครื่องแบบจอมทัพ นะครับเครื่องแบบจอมทัพ พระประมาภิไธย พปร ครับเป็นสีทองนะครับ มีมหามงกุฎ ครอบนะครับ ต่อไปนะครับมาดูที่ด้าน ซ้ายมือด้านบนสุด ก็จะเป็น พระครุฑผ่านะครับ ออกสีเข้มนะครับ ออกเป็นแดงเข้ม แล้วก็มีตัวเลขหมวดนะครับ เป็นเลขไทย เก้าชอชิง เจ็ด สาม สี่ หก เก้า หก ห้า นะครับ นี่คือเลขหมวด แล้วก็มี ลายภาพหลังนะครับ เป็นออกสีทองสลับกับสีแดงนะครับ ซ้ายสุดถัดจาก พระครุฑลงมานะครับ จะเป็นแถบสี เงินนะครับ มีลวดลายสะท้อนแสง ระบุตัวเลขไว้นะครับ เป็นเลขไทย และเลขสากลนะครับ หนึ่งร้อย ครับถ้ามองไล่แสงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวอักษรระบุ รัฐบาลไทย ครับธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย หนึ่งร้อย บาท ลงมาก็จะเป็นลายเซ็นของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็ ลายเซ็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ท้ายล่างสุดก็จะเป็น เลขไทยนะครับ หนึ่งร้อย ซึ่งมี ตัวเลข เล็กๆระบุอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้เราก็มาดู ด้านขวามือกันบ้างนะครับ ด้านขวามือด้านบนสุดนะครับจะเป็นตัวเลขสากลนะครับ แบ่งสีออกเป็นสองสีนะครับด้านบนเป็นสีทอง แล้วก็มีสี แดงเข้มนะครับ ออกไปทางเข้มไปทางน้ำตาล ครับหนึ่งร้อย แล้วด้านในนี้ครับ จะเป็น ลายน้ำ นะครับแล้วก็มี เลขหมวด สากลนะครับ เก้า เอฟ เจ็ด สาม สี่ หก เก้า หก ห้า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ ลายน้ำกันนะครับต้องใช้ แสงส่องผ่านครับ อันนี้ครับ ลายน้ำเมื่อเรา มอง ผ่านโดยการใช้แสงส่องผ่านครับก็จะเห็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับ บนธนบัตรนะครับเป็นแบบเดียวกัน แล้วมี เหมือนรูปดอกไม้อยู่ด้านข้างนะครับ ถ้ามองผ่านแสงตัวนี้นะครับก็จะเห็น รายละเอียดของลายน้ำนั้นชัดเจน จุดนี้นะครับแล้วจุดนี้ก็จะเห็นเป็นตัวเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับหนึ่งร้อยแล้วก็แบ่งเป็นแถบสีแดงกับสีน้ำเงิน ครับต่อไปไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังของธนบัตรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ พระบรมอนุสาวรีย์นะครับ อันนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่หัวนะครับ และพระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่นะครับรายละเอียด ต่อไปเราไปดูที่ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมี พระประมาภิไธยย่อนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็เป็นจปรนะครับ แล้วก็พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็จะเป็นวปรนะครับ จปรนะครับ ก็ย่อมาจากจุฬาลงกรณ์ ปรมราชาธิราช วปรนะครับ ก็ย่อมาจากมหาวชิราวุธ ปรมราชาธิราช ต่อมาเรามาดูต่อนะครับ ก็จะมีตัวเลขสากล กำกับไว้ หนึ่งร้อยนะครับ ด้านด้านล่างลงมาก็จะเป็น รูปโรงเรียนแล้วก็เห็น เด็กนะครับ เดินเข้าหาแสงเทียนนะครับ แล้วก็มีหนังสืออยู่ด้านล่าง ตรงกลางก็จะเป็นเหมือน ดอกไม้นะครับ แล้วก็มีรัศมีรอบๆวงกลม เหมือนเป็นแสงขยายนี้ออกมาครับ เป็นแสง รัศมี นะครับ ลงมานะครับ ก็จะมี ประโยค บอกรายละเอียดไว้นะครับ ประโยคที่ว่าก็คือการ เล่าเรียนในบ้านเมืองเรานี้ จะเป็นข้อสำคัญที่หนึ่ง ซึ่งฉันจะ อุตส่าห์จัดขึ้น ให้เจริญจงได้ เป็นพระราชดำรัสใน รัชกาลที่ห้านะครับ อันนี้ก็มีระบุไว้ดังนี้นะครับ แล้วด้านล่างก็จะมีตัวเลข ไทยนะครับ ระบุหนึ่งร้อยเอาไว้นะครับ อยู่ในกรอบ แล้วก็มีตัวเลขไทยที่แบ่งเป็นโทนสองสีลวดลายสองสีไว้นะครับ หนึ่งร้อย ทีนี้ก็มาดูที่ ซ้ายมือ ด้านบนก็จะเป็น พระครุฑผ่านะครับ แต่แบ่งสี นะครับที่ ปีกนะครับเป็นสีน้ำเงินแบ่งสองสีสีแดงสีน้ำเงินนะ แบ่งเป็นโทนสามสีแล้วขาเป็นสี น้ำตาล ลงมาก็จะเป็น เป็นวัดนะครับ แล้วก็มีพระกำลังสอน เด็กอยู่ก็เป็นการเรียนในสมัยก่อนนะครับ ซึ่ง พระสงฆ์ก็จะเป็นผู้สอน เด็กนะครับ ครับแล้วนี่ก็คือ ธนบัตรนะครับ สมัยรัชกาลที่ เก้า นะครับ ฉบับ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งฉบับนี้นะครับก็ประกาศใช้ เมื่อวันที่ หก ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ปีมาแล้วนะครับ ฉบับนี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ